นะคะแล้วก็อยู่กันในช่องเนยซากุระ ชาแนล นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวบาร์บี้ตัวใหม่ของเราค่ะนี่ อืมผมมันหอมมากเลยนะคะมันคล้ายๆแบบ เออเวลาเราซื้อสระน้ำเป่าลมมาใหม่ๆอ่ะ เออกลิ่นเหมือนเลย แล้วก็แต่มันหอมดีนะแต่เออ แล้วก็นี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นเออ แล้วก็หุ่นดูหุ่นมันสิครับ เอวโห กี่ เอวสิบหกโอ้โหเอวสิบหกนี่ นี่ค่ะทุกคนโหดูตรงนี้ดิเออ แล้วเนี่ยมันนั่งไม่ได้ด้วยนะคะเพราะว่าเขาไม่ติดเจ้านั่นนะคะเขาก็แค่ให้ขยับแขนได้อย่างเดียวเนาะ อืม แล้วเวลานั่งนะคะนี่ก็คือนั่งไม่ได้เลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนั่งไม่ได้แล้วหัวถอดง่ายมากแม่ แต่เราชอบทุกคนชอบเจ้านี่ตรงไหนนะคะคอมเมนต์เลยนะคะแล้วก็เขาชอบตรงปากนะคะนี่ค่ะปาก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 แดงมากเลยชอบปากแดงค่ะแล้วก็คิ้วเราชอบหน้าตาค่ะคือแบบสเต็ปไอดอลดีมากๆเอาละค่ะถ้าใครถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย